สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแต้มรวม 10 บนบวกหน่วยบนนะครับ หรือที่เรียกว่าแต้มรวม 2 ตัวบนนะครับ ก็เป็นแต้ม 2 ตัวบนประจำงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ การลงครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 4 นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในสูตรแต้มรวม 2 ตัวบนนะครับ ก็เป็นครั้งที่ 4 ที่ลงสูตรนี้นะครับ ซึ่งทางช่อง we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับสูตรต่างๆ ก็ทยอยลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็มีหลายๆสูตรที่ลงไปแล้วนะครับ ถ้าค้นหาไม่เจอก็กดมาที่รูปโปรไฟล์ we พารวยนะครับ ก็เลื่อนไปที่แถบวิดีโอนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็จะเจอคลิปวิดีโอนะครับ ย้อนหลังที่ลงไปแล้วนะครับสำหรับสถิติตัวเลขที่ออกไปแล้วก็รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ซึ่งงวดล่าสุดก็86321 นะครับ ซึ่งเลขท้าย 3 ตัวบนก็ไม่แตกต่างกับงวดก่อนนะครับ ออก 843 แล้วก็มา 863 นะครับ หลักร้อยก็ยัง 8 อยู่ที่เดิม หลักหน่วยก็เลข 3 ก็อยู่ที่เดิมนะครับ เพียงแค่เอาเลขหลัก 10 ล่างมาแทนเลข 4 นะครับ ก็เป็น 863 นะครับ หลักหน่วยล่างก็ยังเป็น 1 เหมือนเดิมนะครับ ออก 61 แล้วก็มา 21 นะครับ ก็เหมือนกับน้ำหนักลูกบอลก็อยู่ที่เดิม <laughs> นะครับ อาจจะเป็นความบังเอิญนะครับ บังเอิญมากเกินไปนะครับ ก็มาว่ากันด้วยเรื่องสูตรแต้มนะครับ 2 ตัวบนนะครับ หรือว่าแต้มรวม10บนบวกหน่วยบน ก็จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลัก10ล่างนะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรแล้วก็เอาตัวเลขที่อยู่ด้านหลัง มาเป็นตัวเลขแรก จากนั้นก็บวก1คงที่สีน้ำตาลแล้วก็บวก3บวก3บวก1บวก1นะครับ ก็จะเป็นแต้มที่หาได้นะครับ ตรงนี้หลักหมื่นคือ 8 หลักพันคือ 2 10 ล่างคือ 0 ก็นำ3เลขมาบวกรวมก็เป็น8บวก2บวก0เท่ากับ 10 นะครับ ลงท้าย 0 ก็เลข 0 เป็นตัวเลขแรก จากนั้น 0 ไปบวก 1 ก็เป็น 1 1บวก3เป็น 4 4บวก3เป็น 7 7บวก1เป็น 8 8บวก1เป็น 9 นะครับ แต้มรวม 2 ตัวบนนะครับ ที่ทำได้มีแต้ม 0 1 4 7 8 9 นะครับ ซึ่งงวดถัดมาวันที่ 1/11/67 ออก 536044 นะครับ2ตัวบนนะครับนำ2ตัวบนมาบวกรวมนะครับ ก็คือ44นะครับมาบวกรวมก็จะเป็น8นะครับ4บวก4เป็น8ก็คือ8แต้มนะครับผลที่ออกมา ซึ่งที่ทำไว้ก็มีแต้ม1แต้ม4แต้ม0แต้ม7แต้ม8แต้ม9นะครับที่ทำไว้นะครับ0 1 4 7 8 9ก็เข้าไปที่ แต้ม8นะครับตามวงกลมสีแดงนะครับ ก็ อยู่ในตำแหน่งที่5นะครับนับจากซ้ายไปขวาเลข8นะครับ ก็เข้านะครับใน สูตรนี้นะครับ ก็เป็นแต้ม2ตัวบนนะครับ ก็ทยอยลงนะครับสูตรต่างๆที่ยังไม่ลงก็ทยอยลงให้ได้เลือกรับชมนะครับ ซึ่งการรับชมก็ยังไม่ถึง 5,000 วิวเลยนะครับในปัจจุบันนี้ช่องของเรา ก็จะอยู่ประมาณ 1,000 2,000 นะครับอย่างมากนะครับ ในการรับชม ก็ถือว่าเป็นแต้ม เป็นสูตรคำนวณนะครับที่คำนวณมานะครับบางท่านก็ชื่นชอบใน ตัวเลขสำเร็จรูปนะครับ ก็มีหลายช่องทางให้เลือกรับชมนะครับ ช่องทางของเราก็คำนวณตัวเลขตามสูตรนะครับ ตรงนี้ก็เข้าแต้ม8ก็ เป็นไปตามผลการคำนวณอยู่นะครับ ต่อไปก็นำ5 3 6 0 4 4 3 2นำไปตั้งเพื่อหาแต้มรวม2ตัวบนในงวดถัดไปนะครับ5 3 6 0 4 3 2นำมาตั้งก็ใช้หลัก หมื่น ก็คือเลข3บวกหลักพันคือเลข6บวกหลัก10ล่างคือเลข3นะครับ ก็จะเป็น3บวก6บวก3ซึ่งผลรวมเท่ากับ12นะครับ ลงท้าย2ก็เลข2เป็นตัวเลขแรกจากนั้น2ไปบวก1ก็เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ลงท้าย0ก็เลข0 0ไปบวก1ก็เป็น1นะครับ แต้มรวม10บนหน่วยบนหรือว่าแต้ม2ตัวบนทำได้แต้ม2 3 6 9 0 1นะครับ ซึ่งงวดถัดมาวันที่16พฤศจิกายน67ออก187221 2ตัวล่างออก38นะครับ ซึ่ง2ตัวบนก็คือ2 1นะครับมาบวกรวมก็เป็น2บวก1เท่ากับ3นะครับก็คือผลที่ออกมาคือ3แต้มนะครับ ก็ไปเข้า ในตำแหน่งที่2ครับเลข3ตามวงกลมสีแดงนะครับแต้ม3นะครับ ซึ่งสูตรนี้ หลักร้อยบนก็จะมานะครับก็อาจจะใช้เป็นหลักร้อยบนก็ได้นะครับ ตามตำแหน่งที่ สังเกตนะครับ เลข2ก็จะเข้าหลักร้อยบนนะครับ งวดถัดไปก็ นำ187 2 2 1 3 8หาตัวเลขแต้ม2ตัวบนต่อไปนะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นหลักร้อยบนก็ได้นะครับสูตรนี้นะครับ ก็โอกาสหลุดก็น้อยมากนะครับ ก็จะเป็น8บวก7บวก3นะครับตามตำแหน่งที่ ทำมานะครับก็เป็นหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักสิบล่างเป็น8บวก7บวก3ซึ่งผลรวมก็เท่ากับ18นะครับ ก็ได้เลข8เป็นตัวเลขแรกนะครับ ซึ่งเลข8นี้ก็จะไปเข้าหลักร้อยบนนะครับออก8 4 3เข้ามาเลข8นะครับ ท่านผู้ชมก็พิจารณาในตำแหน่งอื่นด้วยนะครับ ก็มาเลข8นะครับหลักร้อยบนในสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับแต่ว่าเป็นแต้มนะครับ สูตรแต้มแต่ว่าไปเข้าหลักร้อยบนบ่อยนะครับ ตรงนี้ออก8 4 3นะครับ4บวก3ก็เป็น7แต้มนะครับ ก็จะเข้าไปในตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็คือเลข7แต้ม7นะครับออก4 3สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรแต้ม2ตัวบนนะครับ8บวก7บวก3เท่ากับ18ก็เลข8 8บวก1เป็น9 9บวก3เท่ากับ12 12ก็เลข9บวก3เท่ากับ12ก็เลข2 2บวก3เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7ก็มา7แต้มนะครับ ออก4 3นะครับ ต่อไปก็นำ6 6 9 8 4 3 6 1มาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักสิบล่าง ก็จะเป็น6บวก9บวก6ก็เท่ากับ21นะครับ21ก็เลข1นะครับเป็นตัวเลขแรก จากนั้น1บวก1ก็เป็น2 2บวก3เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ก็ลงท้าย0ก็เลข0นะครับ ซึ่งวันที่16ธันวาคม67ออก097863 2ตัวล่างออก21นะครับ ซึ่งเลข8ก็จะมาหลักร้อยบนเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ2ตัวท้าย บนนะครับก็คือ63นำมาบวกรวมก็เป็น9นะครับ ก็คือ9แต้ม ที่ทำไว้มีแต้ม1 2 5 8 9 0นะครับ ก็จะเข้าแต้ม9นะครับในตำแหน่งที่5นะครับเลข9ส่วนเลข8ก็จะมาหลักร้อยบนเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้มี6ตัวเลขนะครับ6ตัวเลขหลักร้อยบนนี้ก็ เข้าทุก ครั้งนะครับตามที่ดู ก็มาแต้ม9นะครับ6บวก3เป็น9นะครับ2ตัวบนออก6 3 6บวก3เท่ากับ9ก็ตรง กับที่คำนวณไว้นะครับก็คือแต้ม9 ซึ่งสูตรนี้ก็ สามารถนำไปใช้ใน หลายๆสูตรได้นะครับ อย่างเช่นไปเข้าหลักร้อยบนหรือว่า 10ล่างหน่วยล่าง 10บนหน่วยบน หรือว่าร้อยบนก็ไปดู ตัวเลขข้างเคียงนะครับ ต่อไปก็นำ09786321 มาตั้งก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลัก10ล่าง ก็จะเป็น9บวก7บวก2นะครับ ซึ่งผลรวมเท่ากับ18นะครับ ลงท้าย8ก็เลข8เป็นตัวเลขแรก จากนั้น8บวก1ก็เป็น9 9บวก3เท่ากับ12ลงท้าย2ก็เลข2จากนั้น2ไปบวก3ก็เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับ แต้ม2ตัวบนนะครับทำได้แต้ม8แต้ม9แต้ม2แต้ม5แต้ม6แต้ม7นะครับ หรือท่านผู้ชมจะนำไปใช้เป็นหลัก10ล่างหน่วยล่าง10บนหน่วยบน หรือว่า นำไปใช้เป็นหลักร้อยบนก็แล้วแต่นะครับ วันที่2มกราคม68นั้น ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะมาแต้มรวมที่ทำไว้นี้หรือไม่นะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ เข้าจริงมาจริงนะครับ ก็รอดูว่าจะหลุดหรือว่าจะเข้าต่อก็รอลุ้นผล นะครับ สำหรับการบรรยายก็บรรยายตามเนื้อหาตามความเป็นจริงนะครับ ตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ ตัวเลขก็แสดงผลตาม ผลบวกที่ออกมานะครับท่านผู้ชมก็สามารถเช็คตามได้นะครับ ก็มีสูตรให้ ได้มองเห็นนะครับในตำแหน่งต่างๆ ผมก็มาบรรยายให้ เกิดความเข้าใจ กับผู้ชมมากที่สุดนะครับ ชื่นชอบสูตรไหนก็สามารถนำสูตรนั้นไปใช้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ ก็มีสูตรหลายๆสูตรที่ ให้ได้เลือกรับชมรับฟัง ซึ่งการบรรยายนี้ก็เป็นการบรรยายตัวเลขตาม ที่พิมพ์ออกมานะครับ ก็มาบรรยาย ให้ท่านผู้ชมที่ ชื่นชอบในสูตรคำนวณนะครับ สำหรับการบรรยายในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ติดตามและรับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย สวัสดีครับ